สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องน้องภูเงิน family ค่ะ <coughs> ภูเงิน สวัสดีครับ ภูเงิน เอยกินอะไรนะ เด็กอ้วน เด็กอ้วนหรือเปล่า กินหญ้า โอ้เก่งจังเลย วันนี้เรามาพบกับน้องภูช่วงเย็นกันนะคะ น้องภูออกแสง <laughs> ภูเงินออกแสง ใช่ไหมภูเงิน โอ้โห เด็กออกแสงครับ เออไก่มาแล้ว ไก่มาแล้ว ไก่จะมาไล่เด็กแล้ว เออภูเงินเด็กออกแสงครับ โอ้โหใช้เท้าใช้เท้าแซ่บบ่น้องภูดูแม่เขาไม่รอแล้วนะแม่ไปแล้ว แม่เฟิร์นไปแล้วเด้อเขาไม่รอแล้ว เขาไม่รอเด็กแล้ว <laughs> แน่ทำไมอยู่กับพี่ควานไม่แกล้ง โอ้โห ดูวิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> แม่มาพามากินหญ้าตรงนี้ โอ้โหแต่เอ ชอบไหมหญ้าเยอะเลยนี่น้องภูมาใช้เท้า
ไม่อาบน้ำเลย
เออ มอมแมมหมดเลยเนาะ ไม่มีที่อาบน้ำบ่น้องภูเออเออโอ้ดูเด็กกินหญ้า อร่อยไหมครับ โอ้อร่อยมากเลยครับ ดูแม่ใบเฟิร์น เอาหญ้าตรงนี้ทำไมขึ้นเร็วจังเลย เนาะ ไป เดินทาง ออกแว้น ไปแล้ว <laughs> ดูท่ายืน <laughs> เขายืนแบบนั้นบอกน้องภูโอ้ดูคายออกเนาะ
เดี๋ยวกินได้น้ำ
ทำไมคาย ฮะ
เดี๋ยวมันกินได้น้ำ
กินแต่น้ำหญ้าบ่เคี้ยวกินแบบ เออ ดูน้องภูคายออก นี่นะคะ เคี้ยวกินแล้วก็คายออก อะไรนี่ เปลืองนะนี่ เปลืองด้วยนี่ ดูแบบหน้าเขียวมาเลยตอนนี้นะ ไม่ได้เขียวเพราะหญ้า แต่ว่าเขียวเพราะ ไอ้คอก <laughs> คุณดูแม่ใบเฟิร์น ได้โอกาส โอ้ย ดูท่ายืนเด็ก เด็กไม่ได้อาบน้ำ <laughs> แล้วหญ้าแบบนี้น้องคายไหม
ไม่คาย
ไม่คายใช่ไหม
คายแต่หญ้าแบบหญ้าคอ
แต่หญ้าเนเปียไม่คายหรอ คายอยู่บางครั้งก็คาย รอดูว่าจะคายไหม มันอร่อยใช่ไหมน้องภู เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแกล้งแล้วแกล้งพี่ควานแล้ว แน่เนี่ย <laughs> เออเออเออหาเรื่องเลยไหมล่ะ แน่ แน่หรือเปล่าแน่จริงหรือเปล่านี่อ่ะนี่อ่ะ ผุนไปแล้ว ไม่รอแม่เลยบอกน้องภู เบิ่งต้นไม้ก็ไป <laughs> ยืนพิง <laughs> โอ้โห เขาหนีจากแม่ใบเฟิร์นแล้ว เด็กกินหญ้า เป็นอะไรกับต้นไม้นะฮะ เป็นอะไรกับต้นไม้นะเป็นอะไรฮะ โอ้จะไปพังทำไมภู <laughs> มาดูหน้าตา ดูหน้าตานะคะ เออเออมีการเตะด้วย เออ
มา
โอ้โอ้ดูเด็กเด็กเด็ก เอาเอาเอา อย่านะอย่านะ ไอเด็กเนี่ย เอาเอา เอา เอา น้องภูน่ะจะชอบแกล้ง <laughs> เหยียบเท้าเลยไหมล่ะ ไปไหนนะ เดินแบบชิวๆเลย เออเออเออ แม่เขาจะไม่รอแล้วนะนี่ เดินตามก้นเด็กนะคะตอนนี้ ไม่กล้าเดินออกหน้ากลัวน้องภูวิ่งตาม กลัวน้องภูวิ่งชน ถ้าไม่ได้อาบน้ำก็คือสีผิวจะเป็นแบบนี้ <laughs> เริ่มมอมแมม เริ่มมอมแมมไม่ตัวดำเลยน้องภู เห็นน้ำฝน น้ำฝน อุ๊ย เท้าแม่เฟิร์นทำไมมันเป็นเสียงแบบนั้น ดูพื้นเท้าแม่ใบเฟิร์น ไม่ใช่มันจะหลุดระบบพื้นเท้านะ เออ ช้างป่า ช้างป่ามาแล้วครับ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ